พ่อค้าข้าวมันไก่นะครับผมก็อยู่กับเกม ODIN อีกอีกเช่นเคยครับเพื่อนๆก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ patch ใหม่นะครับผมก็ ทีนี้เดี๋ยวผมมาพูดถึงเรื่องอ่าหลักการเพิ่มพลังหลักๆสำคัญ แต่ตอนนี้เรามาดูกิจกรรมก่อนเพื่อนๆกิจกรรมที่มีมานะครับ ก็ ตีบอสตีบอสผมไม่ได้ทำเลยนะครับ แล้วก็มีปิงโกะปิงโกะก็เพื่อนๆก็เข้ามาทำภารกิจรายวันเนี่ย กำจัดผู้รุกรานทวีปเข้าร่วมสงคราม VALHALLA วันหนึ่งสามครั้งเนี่ย คือถ้าบอกว่าช่วงนี้ผมไม่มีเวลาตีบอสเนี่ยตัดไปเลย VALHALLA ผมทำไม่ผมทำไม่ได้อยู่แล้วเพราะผมไม่มีเวลาทีนี้ผมก็จะทำได้แค่บริจาคกิลกับ quest หมู่บ้านแค่นั้นเองนะครับก็ถ้าเปิดครบก็สามารถได้รับตามช่องนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็เล่นให้มันวิงโกะวิงโกะก็คือเรียงเรียงให้มันเป็นเส้นตรงแบบที่เมาส์ผมเนี่ยเรียงตรงอ่ะเฉียงก็ได้จะเรียงบนล่างขึ้นซ้ายขวาทะแยงอะไรขอให้มันเรียงกันนั่นคือการเล่นปิงโกะเออ ให้ให้เข้าใจแบบนี้ก่อน กิจกรรมต่อมาก็ login สิบสี่ วัน อันนี้ก็ไม่มีอะไรเพื่อนๆก็ login สิบสี่ วัน อันนี้ก็ login หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด วันก็ไม่มีอะไรครับ อันนี้ก็ใช้เพชรนะครับสำหรับสายฟรีถ้าเกิดว่าไม่มีเพชรใช้ก็อ่าไม่จำเป็นจะต้องอะไร แต่ที่สังเกตก็คือมันมีการันตีตัวม่วงให้แล้วนะเพื่อนๆสำหรับ patch นี้ และที่สำคัญก็คือมีตัวอ่าการันตีตัวม่วงมาขายแล้วอ่าเนี่ยแค่คุณเติมตามนี้เลยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเติม อ่าร้อยกว่าบาท อันนี้ก็เติม เท่าไหร่วะสองเจ็ดร้อยเก้าเก้าใช่ไหมอันนี้พันกว่า อันนี้สองสามพันเห็นปะเติมอ่าประมาณไม่เกินห้าพันการันตีตัวม่วง ผมเชื่อว่าในอนาคตมีตัวทองมาขายแน่ๆ แบบเซิร์ฟเกาหลี แต่ทีนี้มาพูดถึงเรื่องไฮไลท์สำคัญก่อน ไฮไลท์สำคัญของ patch นี้ เพื่อนๆ มันไม่ใช่ชุดว่ายน้ำเด้อ หลายคนจะไปว้าวกับชุดว่ายน้ำแต่ที่จริงมันไม่ใช่ แต่ถ้าเกิดว่าใครมี ตัวรองเยอะ คุณจะได้ อ่าชุดว่ายน้ำเนี่ยใส่ในวันเดียวแต่ไม่ถาวรนะเพื่อน ถ้าอยากได้ถาวรจะต้องซื้อ คือเราปลดล็อกมาก่อน ปลดล็อกมาก่อนพอปลดล็อกชุดว่ายน้ำมา เสร็จปุ๊บ มันจะมีถามว่าให้มึงจะซื้อถาวรไหมที่กูให้มา มึงไม่ถาวรนะ ถ้ามึงจะซื้อถาวรมึงเสียอีกพันสาม ถ้าเพื่อนๆมีตัวรองเพื่อนๆสามารถเอามาลงดันวันเดียวเพื่อนๆปลดล็อกชุดว่ายน้ำได้แล้ว แต่ทีนี้ผมไม่มีตัวรอง ผมเล่นสองวันได้สิบแปดใบเอาช่างแม่งก่อน อ่ะโอเค ทีนี้มาเข้าเรื่องหัวใจสำคัญก็คือสลักเพื่อนๆ อ่าสลักเนี่ยมันมาใหม่ มันเป็นอะไรที่จะดันพลังรบของเพื่อนๆเนี่ย พลังต่อสู้นะ ให้ได้ขึ้นเยอะมากๆแบบเยอะในพริบตาเลย ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการทำสลักนะเพื่อนๆว่าทำยังไง คือสลักช่องแรกเนี่ย มันจะเปิดให้อัตโนมัติ ระบบอ่ะมันจะเปิดมาให้อยู่แล้ว ส่วนสลักช่องที่สองเนี่ย มันจะเปิดก็ต่อเมื่อช่องแรกได้ อ๋อเหมือนกัน หมายความว่า อ่า สมมุติผมผมต้องได้รับ อี เอ็กซ์ พี ใช่ไหมผมต้องได้ อี เอ็กซ์ พี อ่ะสามช่องช่องสองจะเปิด พอช่องช่องสองเปิดแล้วเนี่ยอยากให้ช่องสามเปิดเราต้องรีช่องสองให้ได้ เอช พี เรียงกันสามช่อง ช่องสามเปิด พออยากให้ช่องสี่เปิด เราก็ต้องรีช่องสามให้ได้ เอช พี สามอัน เรียงกันมันก็เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆใช้ทองก่อน อันนี้คือผมเติมจาก Over Top Up มานะครับ ก็สองร้อยอ่ะผมเติมแพ็คใหญ่นะ สามพัน กว่าเพชร ถ้าเพื่อนๆไม่มีงบ ไม่ต้องทำแบบผมก็ได้ครับ ผมก็ไม่ได้มีงบมีร่ำรวยอะไรนะ แต่ผมเติมมาทำคลิปให้เพื่อนๆดู อ่ะโอเค ทีนี้ผมจะมาทำสลักให้เพื่อนๆดูนะ ว่าเวลหนึ่งถึงห้าเนี่ยทำยังไงแผนของเราก็คือ สลักเพื่อนๆเห็นตรงมุมขวาล่างไหม มันจะมีคำว่า P สลัก P สลักเนี่ยมันมีหนึ่ง สอง สาม หมายความว่ามันมีสามเซตเพื่อนๆมันมีสามเซต เซตแรกเพื่อนๆฟังนะ อย่ารีจนกว่าจะได้ของดีเพื่อนๆรีให้ รีให้อะไรเพื่อนรีให้ห้าช่องเนี่ยเปิดก่อนเพื่อที่เราจะได้เอา stat status ตรงเนี้ยเอาไปใช้ให้ตัวละครเราเล่นเราฟาร์มก่อน เข้าใจไหมเพื่อนๆช่องสองเนี่ยเพื่อนๆค่อยเก็บ หินหินสลักเนี่ยตาประทับสลักเนี่ยเอามารีให้มันได้ที่มันตรงใจ ถ้าเกิดว่ารีไปแล้วรีช่องแรกไปแล้วมันไม่ดีเพื่อนๆก็กลับไปใช้เซตอ่า พี หนึ่ง ใหม่ หัวใจก็คือมันมีสามเซตเพื่อนๆมันมี P สามเซต P สามเซตเนี่ยช่องหนึ่งรีเปิดให้ได้ห้าช่องก่อน จากนั้นค่อยไปทำช่องสองช่องสามให้มันเป็น ของดีเพื่อนๆเข้าใจปะอ่าโอเคเดี๋ยววันนี้เรามาทำกัน มาดูซิว่าสองร้อยห้าสิบเพชรอ่ะผมจะเปิดได้ห้าช่องไหมอ่ะโอเค ปึ๊บโห มาดูกันครับ หวังว่าที่ผมพูดไปอ่ะอ่ะโอเคเพื่อนๆจะเข้าใจ ทีนี้ช่องหนึ่งเนี่ยเรียงสามอันเปิดแล้วช่องที่สองเปิดไหม คือเพื่อนๆไม่ต้องสนใจ stack ตรงนี้นะเพื่อนๆว่ามันจะได้อะไรเราไม่ต้องสนใจอย่าเอาสลักมารีมารีทิ้งนะเพื่อนๆเพื่อนๆฟังผม คืออ่ะโอเค อันนี้สวยได้ต้านคีอันนี้สวย มามาพีช่องสองกัน คือมันได้ง่ายนะเพื่อนๆขอแค่เราเข้ามาเล่นทุกวันอ่ะ ได้ง่ายแต่หลักๆเนี่ยที่ผมอยากให้เพื่อนๆรีหาก็คือแม่นยำมันออกยากแล้วก็รับ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้น เพื่อนๆจะได้ฟาร์มไปเวลเร็วๆครับเวลเร็วๆ อ่ะ มาดูกันว่าผมจะหมดเท่าไหร่นะในการรีสามช่องเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น อ๋อตกใจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ เวน holy fuck โอ้จีนเห็นป่ะเพื่อนๆ แบบที่ผมท้อเนี่ย ฟาร์มไม่ได้เลยเพื่อนๆฟาร์มโดนฆ่าฟาร์มโดนฆ่า อ่ะเพื่อนๆสองร้อยห้าสิบก้อนนะครับสองร้อยห้าสิบก้อนก็รีออกมาก็ได้ประมาณนี้ นี่คือสองร้อยห้าสิบก้อนแต่ผมมาใช้ไปทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าก้อนเนี่ยในการเปิด เปิดช่องทั้งหมดเนี้ยตอนอ่าช่องสามเนี่ยเพื่อนๆ ช่องสามเนี่ย คือที่ผมไม่เอา ไม่เอา อ อเหมือนกันเนี่ยเพราะว่าป้องกันสองกับความเร็วโจมตีแม็กเนี่ยผมผมรู้สึกเสียดายนะเพราะว่ามันเป็นสีทองด้วย แล้วมันเป็นช่องสุดท้าย แล้วก็ไอเอฟเฟกต์ข้างบนเนี้ยคือมันเป็นเนื่องจากผมรีแล้วมันเป็นสีขาวหมดไง อันนี้มันจะมันก็จะเลยบวกโจมตีแค่หนึ่งผมมองว่ามันไม่คุ้มที่จะเสียออฟสวยๆแบบนี้ไปผมก็เลยไม่เอาแม่งเลยเพราะว่ามันเป็นแค่ช่องแรก ช่องสองเนี่ยผมพยายามขึ้นละ ขึ้นโดยใช้เก้าอ่าสลักเนี่ยเก้าสิบก้อนเพื่อที่จะเริ่มทำตรงนี้ให้ช่องสองเนี่ยให้มันเป็นช่องสำหรับ อ่าช่องสุดช่องจบแต่มันไม่ได้ คือผมจะรีตรงนี้ให้เป็นสีม่วง ไม่ก็สีทองไม่ออกเลยเพื่อนๆไม่ออกเลยออกยากมาก อ่าโอป้าทัชชี่เนี่ยเขารีตรงเนี้ยห้าร้อยก้อนสามร้อยก้อนนะยังไม่ออกเลยแล้วเรามีแค่เก้าสิบคิดว่ามันจะออกอ่ะ มันไม่ออกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมก็เลย โอเคก็เราก็เลย ต้อง เปลี่ยนแผนใหม่ก็คือ ช่องแรกเนี่ยเพื่อนๆเพื่อนๆเก็บสลักสีทองมาเนี่ยรียังไงก็ได้เนี่ยให้มันเปิดห้าช่องให้หมดตรงเนี้ยเอามาใช้ไว้ก่อนเอามาใช้ก่อนใช้ขำๆใช้ฟาร์มใช้ดันพลังใช้ผ่านบอสใช้ฟาร์มมอนเอามาฟาร์มก่อน ส่วนช่องสองเนี่ย เราจะเริ่มขึ้น เรียกได้ว่า stack ฟาร์ม stack ฟาร์มก็คือรีให้ได้รับ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นรับ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นรับ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้น แล้วก็จะเป็นต้านคีก็ได้หรือว่าจะเป็นอ่าต้านคีพลังโจมตีเลือดก็ได้แล้วแต่แต่ช่องสามเนี่ยเพื่อนๆมันคือช่องที่เราใช้เล่นในการล่าบอสเอ่ยตีคนเอ่ยเพราะฉะนั้น ช่องสองเนี่ย แบบที่บอกว่าคือเราเน้นฟาร์มช่องสามเนี่ยเอาไว้ตีบอสแล้วก็เล่นกับคน ช่องสองเนี่ยที่ที่ผมบอกก็คือถ้ารีได้อ่าเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ก็เอาก็เอารับ อี เอ็กซ์ พี ไปหรือว่าเอาอะไรไป เอาไปก่อนคือเอาไปก่อนเอาไว้ฟาร์มเอาไว้เอาไว้อะไรเงี้ยคือรีได้ก็รีไปก่อนช่องสามเนี่ยค่อยทำเป็นอ่าทำเป็นเซตจบเซตต่างก็ได้แล้วแต่อันนี้ก็ก็คือมันต้องวางแผน manage เอาไว้ว่า เราจะเหลือ เท่าไหร่ถ้าเกิดว่าเราเป็นสายฟรีเนี่ยเราจะวางแผนให้เหลือเท่าไหร่เพราะคนที่เติมเนี่ยเพื่อนๆเขาใช้รีกันเนี่ยห้าร้อยหกร้อยก้อนเนี่ย เขาใช้เป็นพันนะเพื่อนรีอ่ะแล้วเราเข้าเกมมาเนี่ยเราได้แค่วันละห้าวันละสิบเนี่ย บอกเลยว่าเราไม่ต้องไปหวัง ถ้ารีได้เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี เอาไว้ก่อน รีได้อัตราคีเอาไว้ก่อน รีได้ต้านคีเอาไว้ก่อน คือใช้ไว้ก่อน แล้วเมื่อเรามีเซตใช้แล้วเนี่ย เหมือนช่องแรกเห็นไหม ช่องแรกของผมใช้แค่นี้ แล้วผมก็เก็บไว้ แล้วผมก็เก็บไว้ทำช่องสอง ช่องสองเนี่ยถ้าผมรีได้ สมมุติผมช่องแรกเนี่ยผมเปิดมาสีม่วง สีม่วงเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี เพิ่มเลือดเพิ่มอะไรเงี้ย ตรงเนี้ยนะมันจะเป็นกรอบสีม่วงผมเอาเลย เพราะว่ามันจะมีผลไปถึงช่องสองก็คือ ถ้าเราได้สีม่วงเนี่ย มันจะมีโอกาสที่เราจะได้สุ่ม option ระดับสูงเพิ่มขึ้น ตรงนี้ม่วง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  ตรงนี้ก็จะเป็น เอฟเฟกต์ก็คือเราก็จะได้พลังโจมตีเพิ่มมาสามเห็นไหม ว่าค่อยๆเล่นค่อยๆทำไปก่อน เพราะว่าอย่างเกาหลีเงี้ย เซิร์ฟมันโหเซิร์ฟมัน patch มันไปนำกว่าเราไปต้องสองสามปีใช่ป่ะเพื่อนๆ มีอันสัตว์แดงมีอันตัวแดงเขายังนั่งรีตรงนี้กันอยู่เลย ถูกป่ะ มัน patch มันไกลมากแล้ว แล้วเราอ่ะ เราเซิร์ฟเพิ่งเปิดยังไม่ถึงเดือนเลย คุณจะเอาแบบทองหมด อย่างเงี้ย มันเป็นไปได้หรอสำหรับสายฟรีมันเป็นมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็แบบที่ผมบอกก็คือ อันหนึ่งเนี่ยเปิดให้มันครบห้าช่องเอา stack มาใช้เล่นใช้ฟาร์มใช้ผ่านบอสก่อน อันสองเนี่ยค่อยจะเริ่มทำหรือว่ายังไม่เริ่มทำก็รี ให้มันได้เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี เพิ่มเลือดต้านคีอะไรไว้ก่อน เอาไว้เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ฟาร์มเพื่อนๆ เอาไว้ปล่อยบอทเอาไว้ปล่อยคุกชั้นเจ็ดเอ่ยลงดันอ่าลงดัน อี เอ็กซ์ พี เอ่ยหรือทำอะไรเอ่ยเนี่ยเอาไว้ฟาร์มเร่ง อี เอ็กซ์ พี ไปก่อน พอตรงเนี้ยเราเวลไปจนถึงแบบระดับที่เราพอใจอย่างเราผ่านเวลไปล่อไปจนเวลเจ็ดสิบอะไรเงี้ยเราก็รีออกเปลี่ยนได้ เพราะว่ามันมีมันมีให้ทั้งสามช่องถูกไหมเออพอเราเรารีเราใช้ช่องสามเนี้ยอ่าช่องสามเนี้ยคุณจะขึ้นม่วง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 หรือคุณมีตังค์คุณก็จะขึ้นทอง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 ก็แล้วแต่แต่หลักๆก็คือผมที่อยากจะให้ทำก็คือตรงเนี้ยเน้นให้มันเป็นสีม่วงก่อนเมื่อเรารีอันแรกเนี่ยได้สีม่วงมาแล้วเนี่ยช่องที่สองเนี่ยมันจะได้ option ระดับสูงง่ายขึ้นเพื่อนๆเห็นปะคือสตาร์ทอ่ะให้ได้ม่วงหรือทองก่อนช่องสามนะมันคือช่องช่องจริงจังแล้วที่เราจะต้องเริ่มทำเออเนี่ยเราต้องวางแผนกันเพราะว่าเราไม่ได้ใช้สายเติมเพื่อนๆมันต้องวางแผนนะว่าจะทำยังไงส่วน dungeon dungeon ที่มาใหม่ dungeon ป้อมปราการเงา ป้อมปราการเงาเนี่ยเพื่อนๆอ่ามันจะเข้าได้ก็ต่อเมื่อพลังเพื่อนๆจบพลังเนี่ยต้องมีพลังแนะนำเนี่ยสองหมื่นแต่พลังแนะนำอ่ะสองหมื่นสี่เมื่อเพื่อนๆเข้าไปเล่นในเนี้ยใครก็ตามที่ไม่ใช่กิลหรือว่าไม่ใช่พันธมิตรเนี่ยมันจะขึ้นเป็นนักรบนิรนามเพื่อนๆสามารถฆ่าได้เลยนะก็ฆ่ามอนหนึ่งตัวเพื่อนๆจะได้แต้ม P เนี่ยหนึ่งแต้มเพื่อนๆหนึ่งแต้มต่อการฆ่ามอนหนึ่งตัวเมื่อเราฆ่าได้ห้าร้อยตัวเนี่ยเพื่อนๆมันก็จะไม่มีแรงอัพแต่ถ้าเราฆ่า ได้ อ่า ฆ่ามอนได้ สองพัน ตัวเมื่อไหร่เนี่ยเราจะขึ้นเป็นระดับ อ่าทหารลาดตระเวนแล้วเราก็ค่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆเนี่ย เห็นไหมเมื่อเรา ขึ้นไปจนถึงแบบมีแต้มใช้เนี่ยหมื่นสองหมื่นสามเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะเอามาใช้ในร้านค้าได้นี่ ของเด็ดก็คือตัวนี้โห รับไอเทมเพิ่มเติม หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เด็ดๆอีกตัวหนึ่งก็คือใบอันนี้ พลังโจมตีห้าแม่นยำสิบโอ้โห เอาไปผ่านมอน quest สบายเลยนะเพื่อนๆ แล้วทีเด็ดของมันก็คือเป็นพวกชุด มันก็จะเป็นชุดเซ็ต นี่เอามาแลกได้ นี่เห็นปะ เอามาแลกได้ แต่ก็นานอ่ะกว่าจะได้อ่ะ หลักๆก็คือเพื่อนๆต้องเข้าไปปล่อยบอท แต่มันบอทไม่ได้นะ เพราะว่าแค่คุณเผลออ่ะคุณก็โดนฆ่าตายแล้ว ในดันเนี้ยคุณต้องอยู่จอตลอด ถามว่าน่าเบื่อไหมก็ ไม่น่าเบื่อนะ ผมว่ามันเป็นอะไรที่แก้เซ็งได้สำหรับคนขี้เหงาอ่ะแบบเข้าไปหาฆ่าคนได้ เพราะในดันเนี้ยมันจะไม่สามารถบินหนีกันได้เว้ยเพื่อนๆ มันจะสะมันแบบเข้าไปมึงต้องวิ่งหนีอย่างเดียวอ่ะ ถ้ามึงไม่วิ่งมึงตาย เพราะบินหนีไม่ได้ เออ ก็ มีประมาณนั้นแล้วกันสำหรับแผ่นนี้คงไม่มีไม่มีอะไรมากหรอก แต่หลักๆก็คืออยากจะให้ทำสลักกันให้มันเริ่มต้นอ่ะ เริ่มต้นสลักอ่ะ อยากอยากให้มันแบบ ให้ให้ทำอ่ะ ไม่อยากให้ใครมั่ว เออ เพราะถ้าเกิดว่า มันมั่ว มันแบบมันทำมั่ว มันจะไม่โตเพื่อนๆ มันมันจะมันจะไม่เติบโตเลย เออ ประมาณนั้นก็โอเค วันนี้คงมีเท่านี้แหละเพื่อนๆ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับผม